B เกิดอะไรขึ้นกับการบินไทย กระทรวงการคลังกำลังกุมอำนาจเบ็ดเสร็จ ในการบริหาร B เตรียมเสนอชื่อบอร์ดชุดใหม่ ในการประชุมผู้ถือหุ้น 19 ธันวาคมนี้ นี่ไม่ใช่แค่ข่าวการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแต่เป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่จะกำหนดทิศทางอนาคตของสายการบินแห่งชาติของเรา เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาแหล่งข่าว จากคณะกรรมการ บอร์ด บริษัทการบินไทยจำกัด มหาชน ได้เปิดเผยกับกรุงเทพธุรกิจ ว่าในการประชุมบอร์ดล่าสุดได้มีการพิจารณารายชื่อผู้ที่จะเข้ามาเป็นบอร์ดการบินไทยชุดใหม่ ตามมติที่ได้มีการเพิ่มจำนวนกรรมการจากเดิม 11 คนเป็น 15 คนนั่นหมายความว่า เรากำลังจะได้เห็นทีมผู้บริหารชุดใหม่ เข้ามาพลิกฟื้นสถานการณ์ของการบินไทย ที่ประชุมได้ทำการโหวตคัดเลือก 8 รายชื่อที่เหมาะสม จากผู้ถูกเสนอชื่อทั้งหมด 14 คน โดยรายชื่อเหล่านี้จะถูกนำเสนอต่อที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้น AGM ในวันที่ 19 ธันวาคม 2568 เพื่อให้ผู้ถือหุ้นเป็นผู้ตัดสินใจเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ B แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ B มีรายงานว่ารายชื่อส่วนใหญ่ ที่ได้รับการเสนอชื่อนั้น มาจากทางกระทรวงการคลัง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทที่แข็งแกร่งของภาครัฐในการเข้ามาดูแลการบินไทย หลังจากการปรับโครงสร้างหนี้ครั้งใหญ่ รายชื่อที่น่าจับตามอง ซึ่งคาดว่าจะได้รับการเสนอชื่อจากกระทรวงการคลังได้แก่ B ดร.วิรไท สันติประภพ B อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ผู้มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญด้านการเงินการธนาคารอย่างลึกซึ้งการเข้ามาของท่านอาจช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ทางการเงินให้กับการบินไทยได้ B นายรพีสุจริตกุล B อดีตเลขาธิการคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ กลต.ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย และตลาดทุน ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการกำกับดูแลและสร้างความโปร่งใส ในการบริหารจัดการ B นายนนท์โภคทรัพย์ B กรรมการบริหารบริษัทโอสถสภาจำกัด มหาชน หรือ OSP ผู้บริหารจากภาคเอกชนที่มีความเข้าใจในธุรกิจและการตลาดอาจนำมุมมองใหม่ๆ มาช่วยในการวางกลยุทธ์ทางธุรกิจของการบินไทย B นายพลากรหวังหลี B กรรมการบริษัทเอเชียเอวิเอชั่นจำกัด มหาชน และกรรมการบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัด ผู้มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมการบินโดยตรงการเข้ามาของท่านอาจช่วยในการปรับปรุงประสิทธิภาพในการดำเนินงาน B นายวัชราตันตริยานนท์ B อดีตบอร์ดการบินไทย ผู้ที่คุ้นเคยกับโครงสร้าง และวัฒนธรรมองค์กรของการบินไทยเป็นอย่างดี B นางชาริตาลีลายุทธ B กรรมการอิสระอดีต ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทไทยสมายแอร์เวย์จำกัด ผู้มีประสบการณ์ในการบริหารสายการบินโดยตรง B นางชนัญญรัตน์เพชรรัตน์ B กรรมการอิสระ กรรมการในคณะกรรมการตรวจสอบ กรรมการในคณะกรรมการกำกับเทคโนโลยีสารสนเทศ TMB ธนาชาติ ผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบ และเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งมีความสำคัญในการพัฒนาระบบการทำงานของการบินไทย ให้ทันสมัย B พลอากาศเอกอำนาจจีรมณีมัย B บอร์ดการบินไทยปัจจุบัน ซึ่งจะช่วยให้การเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างราบรื่น นอกจากนี้ยังมีรายชื่อจากกลุ่มผู้ถือหุ้นที่เป็นเจ้าหนี้และผู้ถือหุ้นการบินไทยที่ถือหุ้นเกิน 5% อีก 2 ท่านได้แก่นายชาญศิลป์ ตรีนุชกร กรรมการการบินไทยในปัจจุบัน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประชาคุณธรรม กรรมการเจ้าหนี้การบินไทย ซึ่งจะถูกนำเสนอให้ผู้ถือหุ้นพิจารณาด้วยเช่นกัน B แต่ประเด็นที่น่าถกเถียงคือ B การที่กระทรวงการคลังมีบทบาทนำในการเสนอชื่อบอร์ดชุดใหม่ จะส่งผลดีหรือผลเสียต่อการบินไทย ในระยะยาว บางคนอาจมองว่าการมีภาครัฐเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดจะช่วยให้การบินไทยมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น แต่บางคนอาจกังวลว่าอาจทำให้การตัดสินใจเป็นไปอย่างล่าช้าและขาดความคล่องตัว การประชุมสามัญผู้ถือหุ้น AGM ในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ จึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดมาร่วมกันติดตามว่าใครจะได้รับเลือกให้เป็นบอร์ดการบินไทยชุดใหม่ และพวกเขาจะนำพาการบินไทยไปในทิศทางใด B แล้วคุณล่ะ B คิดว่าการที่กระทรวงการคลังเข้ามามีบทบาทในการแต่งตั้งบอร์ดการบินไทย จะเป็นประโยชน์ หรือเป็นอุปสรรคต่อการฟื้นฟูสายการบินแห่งชาติของเรา มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องคอมเมนต์